สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับผมอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์กราฟทองคำนะครับประจำสัปดาห์เนาะนะครับ เมื่อวานไม่ได้มาวิเคราะห์ให้เลยนะครับพี่หมีดู ปฏิทินผิดนะครับนึกว่าวันนี้วันอาทิตย์นะครับโอเคนะครับเราก็มามองกันครับว่าทิศทางใน time frame week เนี่ยเราจะเล่นยังไงนะครับผมอันดับแรกเลยเรามองปฏิทินเศรษฐกิจกันก่อนนะครับถ้าเรามองสำหรับ week นี้เนาะก็ไม่ได้มีอะไรที่ หวือหวาน่าตื่นเต้นนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เนาะแต่ก็จะมีในส่วนของตัว ปฏิทินเศรษฐกิจ ที่เป็นลักษณะของข่าวนอกตารางนะครับที่เราจำเป็นจะต้องระวังกันเอาไว้อยู่นะครับปฏิทินเศรษฐกิจวีคนี้ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะหนักทางข่าวทางยุโรปมากกว่านะครับสำหรับวันนี้เนาะนะครับก็มีในส่วนของตัวนี้ครับ Empire State Manufacturing Index นะครับตอนทุ่มครึ่งนะครับ ตอนทุ่มครึ่งแล้วก็ตอนสี่ทุ่มครับในส่วนของตัว President Lagarde นะครับออกมาพูดนะครับของ อี ยู นะครับผมอ่า Euro Central Bank นะออกมาให้สัมภาษณ์นะครับหลักๆสำหรับวันนี้มีเท่านี้ก่อนเลยนะครับวันนี้ข่าวน้อยมากนะครับข่าวน้อยข่าวน้อยนะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยที่มีประเด็นนะครับก็คือในส่วนของหนึ่งครับอ่านะครับอ่าเราเรียกอะไรนะเพดานหนี้ นะครับ เพดานหนี้นะครับของสหรัฐครับ อ่าตอนนี้นักลงทุนหลายๆคนกำลังกังวลถึงในส่วนของตัว government shutdown government shutdown คืออะไรก็คือในส่วนของตัวที่ อ่าคลังเนี่ยไม่สามารถมีเงินที่จะจ่ายเงินเดือนข้าราชการต่างๆได้นะครับตรงนี้เนาะในส่วนของตัวเพดานหนี้ที่มันจะขยับอยู่แล้วตอนนี้ถามว่าโอกาสที่เขาจะเพิ่ม อ่าวงเงินให้มีไหมมีครับแต่เขายังต่อรองกันอยู่ว่าให้ตัดงบประมาณบางส่วนขึ้นมานะครับเพื่อจะเอามา ใช้ในส่วนของตัวเพดานหนี้แทนนะครับแต่ตัวเจเน็ตเยเลนเนี่ยก็ยังบอกว่า เงินของตัวคลังเนี่ยสามารถ cover ใช้จ่ายได้ถึงประมาณในส่วนของเดือนมิถุนายนนะครับมิถุนายนนี้นะครับยังถึงมิถุนายนนี้อยู่นะครับก็ตามที่แกยืนยันมานะครับซึ่งร่างในการขอขยายวงเงินเนี่ยก็ยังไม่ผ่านนะครับจับตาระวังนักลงทุนเล่นกับข่าวพวกนี้ให้ดีเนาะนะครับส่วนที่สองครับก็คือในส่วนของตัว เอส พี ดี อาร์ นะครับ เอส พี ดี อาร์ นะครับมีการขายสองรอบเนาะนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาในวันพฤหัสกับวันศุกร์นะครับวันพฤหัสก็ อ่าเขาเรียกอะไรนะ take profit ออกไปนะครับที่ราคาสองศูนย์สี่ศูนย์นะครับขายออกไป สามจุดสี่เจ็ด ตันนะครับ แล้วก็ ขายออกไปในวันศุกร์นะครับ ก่อนปิดตลาดที่ราคา สองพันสี่ร้อย นะครับ ขายออกไปอีก สองจุดแปดเก้า ตันนะครับ อย่างที่พี่หมีบอกว่าการเทรดช่วงนี้จำเป็นต้องระวังอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อกราฟเข้าโซน สองพัน นะครับ กับโซนบริเวณประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ตรงเนี้ยเป็นจุดที่ระวังนะครับ เพราะมันเป็น high เป็น low ของเขานะครับ มันเป็นจุดที่เขามีโอกาสเข้าซื้อ และเป็นจุดที่เขามีโอกาสที่จะ take profit เก็บกำไรกันเข้าไปได้นะครับผมก็หลักๆตอนนี้นะครับสำหรับข่าวบัญชีเศรษฐกิจวันนี้ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ให้ระวังข่าวนอกตารางให้ดีเนาะนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามามองในส่วนของทางด้าน อ่า เทคนิคกันครับว่าเทคนิคในสัปดาห์นี้เราจะเล่นในลักษณะรูปแบบไหนนะครับผม อ่ะคราวนี้เรามามองในส่วนของตัวทางด้านเทคนิคเนาะนะครับ Time Frame Week จบลักษณะแบบนี้ครับ เป็นในลักษณะของตัว Pin Sell นะครับ Pin Sell ผิดสี เนาะแต่ลักษณะของตัว Pin Sell ผิดสีตรงเนี้ย ให้เรามองแบบหนึ่งครับ มันเกิดจากได้สองปัจจัยนะครับสองสาเหตุที่กราฟจะเกิดขึ้นคือการกลับตัว นะครับ กับการที่กราฟติดต้านลงมาทดสอบรับ นะครับ ติดต้านลงมา ทดสอบรับนะครับ ทดสอบแนวรับเนาะซึ่งถ้าเรามองจริงนะครับ จุดที่เขาเป็นจุดแนว ต้านหรือว่า supply zone ที่แข็งแรงจริงเขาอยู่โซนบริเวณประมาณตรงนี้นะนะครับสองศูนย์เจ็ดห้า สองศูนย์หกเก้านะครับ อันนี้เรามองได้สองอย่างอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเรามองในแง่ของการลงมาพัก เขาจะมีโอกาสลงมาพักตรงไหนนะครับ ถ้าในมุมของการพักตัวนะครับ จุดที่เขาจะลงมาพักตัวสูงสุดนะครับ ลงมาพักตัวสูงสุด แต่ไม่ใช่ว่าจะลงมาถึงนะ นะครับ คือโซนบริเวณตรงนี้ครับ จุดพักตัวสูงสุดของเขานะครับ ถ้าเขาจะขึ้นต่อนะครับหนึ่งเก้าสี่เก้าครับ กับบริเวณหนึ่งเก้าสามหกครับ อันนี้คือจุดพักตัวของเขา เพราะเรามองจากอะไรครับ มองในลักษณะของการที่เขาทำในส่วนของตัว swing high swing low ขึ้นมานะครับ จากโครงสร้างราคาเขาขึ้นมาเนาะนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่แข็งแรงของเขา แต่จุดที่จะบ่งบอกว่าเขาจะเปลี่ยนเทรนด์นี่เลยครับหนึ่งแปดศูนย์หกนะครับสำหรับ time frame week มันกว้างมากนะครับ กรอบตัวนี้เนาะนะครับ ดังนั้นเราไปมองในส่วนของอะไรครับ เราต้องไปหาจุดได้ใน time frame ที่เล็กลงนะครับ ซึ่งในส่วนของตัว time frame week พี่หมีมองว่ากราฟมีแรง buy นะครับ อ่าอย่ามองว่ากราฟมีแรง buy indicator ก็บ่งบอกว่ากราฟมีแรง buy เนาะ อาร์ เอส ไอ นะครับสิบสี่ สูงกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้ก็ buy นะครับ ตัวนี้ก็เป็นลักษณะของการมีแรง buy ที่เกิดขึ้นนะครับ คราวนี้เรามามองต่อครับ เรามามองต่อ เรามาหาจุดเล่นใน time frame ที่เล็กลงนะครับ เรามามองในส่วนของตัว time frame day ครับ day จบแบบนี้นะครับ เป็นในลักษณะของสิ่งที่เราเรียกว่า พี เอ sell นะครับ พี เอ sell นะครับ เป็นลักษณะของตัว พี เอ sell นะครับ ในส่วนของตัวจุด กรอบที่มีความแข็งแรงนะครับของ time frame day คือกรอบบริเวณตรงนี้ครับที่เขาสร้างกรอบ sideway เอาไว้อยู่นะครับ สร้างกรอบ sideway เอาไว้อยู่เนาะนะครับ ว่ากราฟจะสามารถหลุดลงมาได้หรือเปล่านะครับ ตอนที่ลงมาพักฐานคราวที่แล้วเห็นไหมครับ ก็มาพักอยู่แถวเนี้ยนะครับ ติดอยู่โซนบริเวณเนี้ยกราฟก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราต้องดูนะครับว่าเขาจะสามารถผ่านลงมาได้หรือเปล่า ถ้าเขาผ่านโซนนี้บริเวณนี้ลงมาได้ เขามีโอกาสลงมาถึงบริเวณตรงนี้ครับนะครับ แต่เราต้องมองก่อนนะครับ ต้องรอให้เขาเกิด พี เอ sell ที่หลุดลงมาได้ก่อนนะครับ และจุดนี้จะเป็นจุดเข้า take ต่อนะครับ อ่า อันนี้ยังมอง มองในแง่ของที่เขาจะหลุดและลงมาพักตัวนะครับ อันนี้คือจุดพักฐานสูงสุดของเขาที่เขาจะพักนะครับสำหรับตัว time frame day เนาะนะครับ บริเวณ หนึ่งเก้าสี่เก้า นะครับ กับบริเวณ หนึ่งเก้าสามหก ที่เราวางกันเอาไว้เมื่อกี้นะครับ อันนี้สำหรับตัว time frame day นะครับ ตอนนี้ถ้าเรามองดีๆนะครับ ตัวนี้ อาร์ เอส ไอ สิบสี่ นะครับระนาบกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นลักษณะของการ sideway อยู่นะครับ เป็นลักษณะของการ sideway อยู่เนาะนะครับ ถัดมามามองในส่วนของตัว time frame เอช สี่ กันนะครับ ลักษณะของตัว time frame เอช สี่ นะครับ time frame เอช สี่ ถ้าเราอ่านจากตัว swing high swing low ของเขานะครับ มองจาก swing high swing low ของเขาเนาะอ่ะพี่หมีขอตีแบบหยาบๆนะครับ ขอตีแบบหยาบๆเลยนะครับ ขอตีแบบหยาบๆเนาะอ่า โอเคนะครับ อันนี้เป็น swing low ได้อยู่นะครับ ถ้าเรามองครับจุดนี้นะครับ เป็นในส่วนของตัว swing low นะครับ เป็นส่วนในส่วนของตัว swing low นะครับ ถ้าเรามองเขายังยกในส่วนของอะไรขึ้นครับ ยก low ขึ้นอยู่นะครับ ยก low ขึ้นอยู่เนาะกราฟยังมองว่าเป็นลักษณะของ up trend เหมือนกันนะครับ ยังเป็นลักษณะของการ up trend เหมือนกันนะครับ ดังนั้นถ้าเขาจะผ่านได้ครับ เขาต้องหลุดโซนบริเวณนี้ลงมาให้ได้นะครับ หลุด swing low ตรงนี้เพื่อจะทำลายโครงสร้างของตัว time frame เอช สี่ ให้ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนโครงสร้าง เอช สี่ ให้ได้ก่อนนะครับ เราเข้าไปมอง day ไปมอง week เนาะว่ามันจะเกิดในลักษณะไหนขึ้นนะครับ ถ้าเรามองในส่วนของตัว time frame เอช สี่ นะครับ กรอบโซนบริเวณตรงนี้ครับ เป็นกรอบที่เขากำลังเกิดการ sideway อยู่ตอนนี้นะครับ เป็นกรอบที่เขาเกิดการ sideway อยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งการ sideway ของเขาตัวนี้นะครับ มันเป็นการพักฐาน ถ้าเรามองตอนนี้กราฟนะครับ ยังอยู่ในเส้น อี เอ็ม เอ ทั้งสองเส้น ถูกไหมครับ ยังอยู่ในเส้น อี เอ็ม เอ ทั้งสองเส้นบ่งบอกว่าเป็นลักษณะของการ sideway ที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นลักษณะของการ sideway ที่เกิดขึ้นนะครับ อาร์ เอส ไอ ยังคงมีแรง sell อยู่สำหรับตัว time frame เอช สี่ นะครับ ก็คือกรอบในระยะสั้นยังคงมีแรง sell อยู่ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆครับ สิบสี่ ครับ เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เกิดการระนาบกันนะครับ เป็นลักษณะบ่งบอกว่าเขา sideway อยู่นะนะครับ เขา sideway อยู่ ซึ่งถ้า time frame นะครับ time frame เอช สี่ sideway เอช หนึ่ง ไม่ต้องสืบครับนะครับ sideway เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูใน time frame เอช หนึ่ง ก่อนนิดนึงก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นลักษณะของการ sideway นะครับ อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ อี เอ็ม เอ สองร้อยระนาบนะครับ บ่งบอกเลยว่า sideway อันนี้คือกรอบครับ ถ้าเขาเบรกขึ้นมา buy ได้ไหม buy ได้ครับนะครับ แต่เราต้องรอ พี เอ ชัดๆนะครับ การเล่นกราฟกรอบ sideway บางคนถามเล่นทดสอบเราทดสอบต้านได้ไหมเล่นได้ครับ แต่เรามีวินัยพอในการเล่นหรือเปล่านะครับ เรารอให้มันเกิด พี เอ ในการก่อนที่เราจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ คราวนี้เรามามองแผนการเทรดของเราครับอ่ะเรามาขีดโซนก่อนเลยนะครับ ถ้าจะหลุดตรงนี้ ถ้าจะลงต้องหลุดตรงนี้ลงมาให้ได้นะครับ ถ้าจะลงต้องหลุดตรงนี้ลงมาให้ได้ แต่ถ้าไม่ลงล่ะนะครับ เรามามองสองโซนนี้ครับ อ่า มองตรงนี้ก่อนนะ พี่หมีขีดตรงนี้ให้ก่อนนะครับสำหรับแผนการเทรดนะครับ เรามองตรงนี้ครับ อันดับแรก worst case แรกนะครับ เขาเกิดเป็นลักษณะของตัว พี เอ buy นะครับ ที่ยืนเหนือโซนบริเวณตรงนี้ได้นะครับ เป็นลักษณะของตัว พี เอ buy ขึ้นมา จุด ที พี ที่มีโอกาสไปถึงครับนะครับ ถ้าผ่านโซนบริเวณตรงนี้ได้นะครับ อันนี้คือ ที พี นะครับ ถ้าเขาไม่ผ่านขึ้นไปแล้วไม่ผ่านนะครับ เกิดเป็นลักษณะของตัว พี เอ sell กลับลงมานะครับ เป็น พี เอ sell กลับลงมานะครับ เรามองจุด ที พี คือโซนบริเวณตรงนี้ครับ ที่เขาจะลงมาถึงก็คือ low เดิมของเขาก่อนนะครับ และมันจะเป็นการพักฐานของตัว time frame ใหญ่นะครับ time frame week เนาะ แต่ถ้าเขาเกิด พี เอ หลุดตรงนี้ลงมาได้นะครับ หลุดตรงนี้ลงมาได้นะครับ หลุด หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ลงมาได้นะครับ อันนี้คือจุด ที พี ของเขาครับ ที่เขาจะลงมาพักตัวนะครับ จุด ที พี ของเขาที่เขาจะลงมาพักตัวนะครับ ถ้าไม่ผ่านนะครับ ตรงนี้จะเป็นกรอบ sideway ใหม่ หรือเลวร้ายสุดนะครับ เพราะ week ที่มันไม่ได้มีปัจจัยเศรษฐกิจอะไรที่สำคัญนอกจากข่าวนอกนอกตารางที่น่ากลัวนะครับ กรอบบริเวณตรงนี้ครับ ที่เขามีโอกาสจะวิ่งขึ้นวิ่งลงทดสอบรับทดสอบต้านนะครับ สร้างกรอบใหม่อยู่ในนี้นะครับ และเลือกทิศทางอีกหนึ่งรอบนะครับ อันนี้เป็นแผนในส่วนของตัว time frame เป็นแผนในส่วนของตัว time frame เอช สี่ ที่เรามองกันเอาไว้ทั้งสัปดาห์นะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้ยังเป็นเทรนขึ้นอยู่นะครับ ดังนั้นจุดตรงนี้นะครับ ถ้ามันเกิดเป็น พี เอ อีกหนึ่งรอบตรงนี้มันจะเป็นจุดที่เราสามารถเข้า buy ได้ แต่ถ้ามันหลุด sell ลงมาได้นะครับ กราฟมีโอกาสเปลี่ยนเทรนยาวๆนะครับ แต่พี่หมายว่าต่อให้หลุดเทรนลงมานะครับ เขามีโอกาสขึ้นไป retest อีกหนึ่งรอบก่อนที่เขาจะกลับลงมานะครับ ดังนั้นนะครับ เราลองมองครับว่าจุดไหนจะเป็นจุดได้เปรียบในการถือนะครับ อย่างวันก่อนจำได้ไหมครับ อันนี้คือแผนการเทรดเราจบแล้วเนาะ อย่างวันก่อนนะครับ เข้า sell แถวนี้ไปจำได้ไหมครับ พี่หมีว่าเก็บก่อนนะ เดี๋ยวถ้ามันจะลงมาขึ้นมา test อีกหนึ่งรอบ สุดท้ายขึ้นมา test อีกหนึ่งรอบครับ แล้วก็กลับตัวลงมานะครับ ตอนนี้เกิดลักษณะของการ sideway อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นแผนการเทรดประจำสัปดาห์นะครับ ขอให้ทุกคนวางแผนการเทรดนะครับ เอ็ม เอ็ม มีวินัยในการเทรดเนาะ ไม่ overtrade นะครับผม อ่าสำหรับคลิปวิดีโอวิเคราะห์กราฟก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคน สวัสดีครับ